แต่พี่เอกเป็นคนจีนด้วยไหมครับ
เป็นลูกคนจีนด้วย
อย่างนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องไหว้เจ้าเอ้ยอย่างนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไหว้บรรพบุรุษ
ครับ ครับ
ต้องมีจุดธูปหรือว่ากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะเพราะว่าถึงตอนนั้นพี่ก็ตัดสินใจไม่ค่อยถูกตอนที่เป็นผู้เชื่อใหม่คนแรกในบ้านด้วยมันก็ไม่มี guideline อะไรเลยนะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
แล้วคนนำรับเชื่อก็ไม่ได้เป็นแบบลูกจีนที่จะทำให้เราเห็น
อืม
สิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามอยู่เหมือนกันก็คือทุกๆปีประมาณต้นปีจะมีเรื่องของการไปเชงเม้งไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยไปได้ไหม ถ้าถามผมนะผมว่าต่อให้เขาไม่ให้ไปคุณก็ควรจะไป เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเพียงแค่ไปทำพิธีอะไรแต่มันเป็นการรวมญาติแล้วคุณอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงโปรดนำญาติของผมมาเชื่อพระเจ้าด้วยเถิดแต่ผมจะไม่คุยกับพวกเขามันก็ยังไงอยู่นะ
เอ้าทำไมอะครับ
ทุ่งนาเหลืองอร่ามแล้วจงอธิษฐานให้พระเจ้าส่งคนงานมาใครครับที่พระเจ้าส่งไป คุณนั่นแหละที่กำลังอธิษฐานอยู่บางทีพระเจ้าก็ส่งคุณไปที่จะเข้าไปเป็นแสงสว่างในครอบครัว